สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ยามเย็น กับไร่คันนานะครับ บิดรมารดาสร้างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว บรรยากาศต้นไม้ยามเย็นนะครับ ที่สู้กับแดดทั้งวันครับ ตกเย็นมาก็ มาพัก ใบนะครับ คลายความร้อน ต้นไม้หลายๆต้นสู้แดด นะครับ ทั้งวันนะครับ ก็มีอ่อนล้าบ้างนะครับ แต่ก็ต้องสู้เพื่อการ เอาชีวิตรอด ประดู่นะครับ ก็สู้แดดไม่เบานะครับ เมื่อกี้ไปขุดหลุมมานะครับปลูกต้น ประดู่แดง ขนาดพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ เหงื่อผมยัง โชกเลยครับ ดูครับ ประดู่ ป่า ต้นแดงนะครับ ต้นแดงนี่หนึ่งปีแล้วนะครับสูงแค่นี้ สูงหนึ่งฝ่ามือครับ เอามาปลูกสิบกว่าต้นยี่สิบต้นตายหมดครับ เหลืออยู่ต้นเดียว ขอให้รอดนะ ไม้แดง อีกต้นครับ มะค่าแต้นะครับ แต่เป็นมะค่าแต้โหลนนะครับ คือเม็ดไม่มีหนามนะครับต้นพันธุ์สูงตรง เปล่ามากนะครับ ได้พันธุ์มา มาขยายเอามาที่นี่ก็สิบกว่าต้น ยี่สิบต้นก็ว่าได้นะครับ เหลือรอดอยู่สองต้นครับผม ตอนนี้ก็สูงประมาณสัก เมตรแปดสิบ ครับผม สู้แดดดีทีเดียวนะครับตอนนี้กำลัง แตกใบอ่อนนะครับ น่าจะเป็นต้น ที่เดียวนะครับสองต้น แรกๆในหมู่บ้าน เหล่ายาวแห่งนี้นะครับ บ้านเหล่ายาวตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทยนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ ต้นสองอยู่ทางนู้นครับ โคโคโบโรครับ สู้แดดได้ดีมาก ใบ มันหนาเลยครับ มาทางนี้ครับ ซิโคเต้นะครับ ยอดอวบมากนะครับ สู้แดดที่ร้อนระอุของทุ่งกุลานะครับ พื้นที่โซนนี้คือทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ต้นนี้ก็ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ ตอนเย็นเขียดก็ ร้องหาฝนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป รีวิวที่ บ่อปลา พ่อตาให้ดูนะครับ ต้นสะแบงเยอะและต้นยางกลาด พยุงสู้แดดครับ พยอมต้นงามนะครับจากฝั่งมหาสารคาม มาอยู่ที่ฝั่งสุรินทร์นะครับ ยอดก็แตกยอดอีกแล้วครับ กำลังจะโตครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรเอ้ยเก้าสิบเซนครับ ฝรั่งครับ เพิ่งลงไปได้หนึ่งเดือนครับ ลำไยครับ เพิ่งลงไป เมื่อวานครับผม ขอให้รอดนะ เซียนท้อครับ เพิ่งลงไปเมื่อวานครับ ยังไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้ต้องรดน้ำแล้วแหละ สวัสดีนะครับ